กราบขอบพระคุณคุณลูกค้าจากกรุงเทพมหานครเป็นอย่างสูง ที่เลือกใช้บริการของแม่อังทริปเชียงรายพะเยา 25-27 ตุลา 2566 ไหว้พระขอพรวัดกลางน้ำ ชมทะเลหมอกสุดฟินที่ภูลังกา ไหว้พระเก้าวัด คาเฟ่อีจู้ ลูกค้าชอบมากๆ การนั่งเรือไปไหว้พระกลางน้ำ ที่วัดติโลกอาราม ที่มีอายุมากกว่า 500 ปีแห่งนี้ ซึ่งจมอยู่ใต้กวานพะเยามานานมากกว่า 68 ปี ยอดเจดีย์ที่ก่อด้วยอิฐดินเผาเท่านั้นที่โผล่พ้นขึ้นมาเหนือน้ำ คุณลุงบุญเกิดฝึกฝนผู้ทำอาชีพพายเรือส่งนักท่องเที่ยวมายังวัดติโลกอารามเล่าให้ฟังว่า ในช่วงวันพระเวลากลางคืนจะมีลูกแก้วลอยขึ้นฟ้าสว่างไสว แล้วพุ่งไปยังวัดต่างๆที่อยู่บริเวณรอบๆกวานพะเยา จากนั้นก็พุ่งกลับมาที่วัดติโลกอารามแล้วก็หายไป เป็นความมหัศจรรย์ต่อชาวบ้านที่ได้พบเห็นเป็นอย่างมาก ทุกคนคะมีโอกาสต้องมานั่งเรือไปไหว้พระที่วัดติโลกอารามกลางกวานพะเยาจังหวัดพะเยากันนะคะ